สวัสดีครับเพื่อนๆเนาะมื้อนี้ก็มาซื้อของอ่าตลาดไทลาวนะครับ
ถ้าทานอย่างนี้นะครับลูกหลานของท่านมีพยาธิชนิดในลำไส้ อย่างแน่นอน
ตอนนี้แม่ค้า
มันคอยแย่งกันกินอาหารของลูกหลาน
ขึ้นฝั่งแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะอ่า
ของโกคุณโยก้นกล่องคุณกล่องร้องคุณล็อกไม่มีเวลา
ยังตั้งแต่ อ่าสินค้าพวก
อย่าปล่อยไว้เหมือนกัน
อ่าหนักๆนะครับพี่น้องใส่รถลงมาขนเอานะครับ
นอกจากจะทรมานลูกหลานเราแล้วนะครับมันก็ทำให้เราที่เป็นพ่อแม่ได้ทานไปด้วย
คนแบกบ่ไหวเนาะพี่น้อง นี่ครับ
กำจัดมันใช่ไหมครับพี่น้องด้วยผงถ่ายยาถ่ายพยาธิ
อ่าบรรยากาศบรรยากาศหนาวครับที่ริมฝั่งโขงนะครับอำเภอธาตุพนมนะครับนะพี่น้อง
เป็นชนะในการฆ่า พยาธิรับประทานง่ายถ่ายปกติ
ครับ ถ่ายภาพสวยๆให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นพยาธิปากขอ พยาธิเส้นด้ายพยาธิกลม
ที่มองเห็นนะครับ เป็นหาดเป็นทรายทั้งนั้นเลยนะครับทั้งกลางนะ
พยาธิตัว ที่ว่าเป็นพยาธิที่อาศัยอยู่ในลำไส้นะครับ
นะครับ สวยงามมากๆนะครับทรายเนาะพี่น้อง
รับรองครับตายเกลี้ยงไม่เหลือครับ ถ่ายออกเป็นหมด
ทรายโขงเนี่ยงามเลยพี่น้อง
รับประทานได้ทั้งหมดครับผู้ใหญ่ครับ
นะเหมาะสำหรับเอาไปก่อสร้างนะพี่น้อง
คือยาลูกกรอนที่ทำจากผลมะเกลือแก่น
ฝั่งทั้งพี่น้องเห็นพุ่นนะครับทางตะวันออกพุ่นเนาะ
และ ยาดำนะครับต้มเคี่ยวรวมกันเป็นน้ำแห้ง
จะเป็นอ่าสปปลาวนะครับเนาะพี่น้องชาวลาวนะพี่น้อง
และเอาตัวยามาผสมกับน้ำผึ้ง
บรรยากาศสวยงามมากๆนะครับ
ปั้นเป็นลูกกลอนบรรจุห่อมิดชิดติดฉลากขายเพียงห่อละสิบบาทเท่านั้น เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ยังได้กินไข่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังได้กินเนื้อเลี้ยงเสือเลี้ยงจระเข้ยังเอาออกงานหาเงินได้
ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ <coughs> อ่าเพิ่นว่าตลาด
แต่ถ้าหากเลี้ยงพยาธิมีโอกาส
ไทยลาวว่าแม่นว่าอยู่ฝั่งลาวนะครับอยู่แต่เมืองไทยเฮานะครับ
ตายอย่างเดียวครับพี่น้อง ผู้หายาถ่ายพยาธิของเราเอาไปเลี้ยงเอาไปถ่ายกันเลยครับเพื่อสุขภาพของลูกหลานและตัวคุณเอง
อยู่อำเภอธาตุนะครับเนาะอยู่ อ่า อ่าวัดหัวเวียงนะครับพี่น้องเนาะ
และประการสำคัญครับท่านต้องหลีกเลี่ยง
อำเภอธาตุนะครับ
ในการทานอาหารสดๆดิบๆเพราะมันเป็นสาเหตุสำคัญในการทำให้เกิดพยาธิในลำไส้
เรือหลายลำนะพี่น้องที่ขนสินค้า
คนเราเมื่อมีพยาธิแย่งกันกินอาหาร
กลับ
มันก็จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียง่ายและก็มักจะมีโรคแทรกซ้อนเช่น
กลับไปรับคนอยู่ก็มีครับตอนนี้ ที่พี่น้องมองเห็นเป็นหาดทรายอยู่นะครับเนาะ
กระเพาะอาหารท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยว
น้ำโขงแห้งพี่น้อง
ถ้าถึงขั้นรุนแรงก็อาจจะเป็นมะเร็งในลำไส้ได้ จำกันเอาไว้ครับจำไม่ดีกว่าแก้แก้แล้วมันจะแก้
ที่แห้งก่อนก็ หญ้าขึ้นเต็มนะครับพี่น้องพุ่นทางข้างบนมันเนาะทางทิศเหนือพุ่นนะพี่น้อง
ยาถ่ายพยาธิเพียงห่อละสิบบาทเท่านั้นคุณสามารถทำให้ร่างกายของท่านฟื้นสุขภาพดีขึ้น ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับลูกหลานของท่านจะร่าเริงแจ่มใสกินข้าวได้ร่างกายสมบูรณ์ลองเอาไปใช้กันดูครับ ทานข้าวตอนเย็นแล้วก็กินได้เลยครับหรือจะกินตอนตีสี่ตีห้าก็ได้ครับ ขับฆ่าพยาธิปีละ
สินค้าส่วนมากก็จะเป็นนะ
ไปกินวันละสิบวัน
ของบ้านๆเฮาแหละครับเนาะแต่ว่า
ปีหนึ่งขับฆ่าพยาธิทีหนึ่ง
ฝั่งลาวดูเขาจะอุดมสมบูรณ์กว่าเฮานะครับคนก็บ่ได้หลายเท่าเฮานะพี่น้อง
สุขภาพสมบูรณ์ และคนในครอบครัว คนไหนธาตุหนักก็กินสองห่อครับธาตุเบาก็เพียงห่อเดียวรับรองเห็นผลแน่นอนครับ
บรรยากาศนะครับ บักหอยกระปูนะครับ
สำหรับทางด้านน้ำมันว่านร้อยแปดครับตรงนี้ครับเป็นน้ำมันว่านร้อยแปดเป็นน้ำมันว่านเคี่ยวจากน้ำมันงาผสมกับว่านร้อยแปดชนิด
อ่ากระจ้อนกระแตนะครับมีเบิดนะครับ สัตว์ป่านะพี่น้องทุกอย่าง
เคี่ยวจนได้น้ำมันว่านที่มีสรรพคุณในการรักษาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามแขนตามขา
นี่นะครับ
ปวดตามเส้นตามเอ็นปวดตามกระเบนเหน็บเจ็บสันหลังมือชาเท้าชาเสียวมือเสียวเท้าเคล็ดขัดยอกช้ำบวมตาแดงตาแฉะน้ำเกี่ยวเกี่ยวบาดตะปูตำน้ำร้อนลวกไฟไหม้แผลสดแผลเน่าแผลเปื่อยกระดูกหักแขนคดหรือบางคนเป็นไฟลามทุ่งที่ทางการแพทย์เขาเรียกว่างูสวัสด์
ถ่านนะครับ ถ่านก็หลายเด้อพี่น้อง
ใช้สำลีจุ่มทาตาม
บ่รู้เขาเจ้าขายจั่งใดนะครับ
นี้ด้วยครับพี่น้อง
มีพ่อค้ามารับนะพี่น้อง
อาการที่เป็นอยู่ก็จะทุเลาและหายไปในที่สุด น้ำมันว่านร้อยแปดเหมาะสำหรับซื้อไว้ประจำบ้านประจำเรือนครับเผื่อเอาไว้ในการทำการ
มะขามเปียก นะครับส่วนมาก
เผื่อลูกเผื่อหลาน เผื่อเพื่อนบ้านครับที่มีอาการดังกล่าวจะได้ใช้ทาบรรเทาและรักษาอาการที่เป็นอยู่ให้หายไป
หลายครับมะขามเปียกพี่น้อง สำหรับอีพีนี้ส่ำนี้นะครับพี่น้องนะพ้อกัน อีพีหน้า
ราคาก็คือขวดละสามสิบบาท
ก็แล้วกันครับขอบคุณนะครับ
ถ้าซื้อสองขวด